เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์ณหอพระสุราลัยพิมานพระที่นั่งไพศาลทักษิณหอพระธาตุมณเฑียรและพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงหอพระสุราลัยพิมานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปสำคัญต่างๆทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิพย์ และทรงสรงพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระสยามเทวาธิราชทรงกราบ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิพย์ถวายราชสักการะ ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงสรงน้ำพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศ ทรงกราบที่พระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบพระสงฆ์ถวายศีลและถวายพรพระ จบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบิณฑ์หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์ ปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนพระสงฆ์รูปต่อไปตามลำดับ พระราชพิธีสงกรานต์ในปัจจุบันมีพระราชพิธีวันเดียวในวันเถลิงศกคือวันที่ สิบห้า เมษายนโดยวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ได้กำหนดตามสุริยคติระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน วันที่ สิบสาม เมษายนคือวันมหาสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายนคือวันเนาและวันที่ สิบห้า เมษายนคือวันเถลิงศก ทั้งนี้เมื่อเจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกงพระสงฆ์สดับปกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าคู่ถวายพระสงฆ์จำนวนสี่เที่ยวเที่ยวละสิบแปดรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาบูชนียสถานต่างๆ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงพระสุรายฉีดสงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการแล้วเสด็จไปสรงน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ประกอบด้วยหอพระคันธรราช หอพระราชกรมานุสรณ์ หอพระราชพงศานุสรณ์ พระศรีรัตนเจดีย์พระมณฑป จรนำปราสาทพระเทพบิดรพระวิหารยอดหอพระมณเฑียรธรรม จากนั้นเสด็จเข้าหอพระนาคทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้าสี่พระองค์ทรงพระสุรายฉีดสงพระบรมอัฐิและพระอัฐิและทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์แล้วทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์สี่สิบคู่พระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบสี่สิบรูป ทรงกรวดน้ำพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ที่บริเวณประตูสี